อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้หรีดอยู่ที่ร้านชื่อว่าสามแก้ว Craft Beer ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเมโทรทาวน์ถนนกัลปพฤกษ์ และวันนี้เราต้องมาคุยกับเจ้าของร้าน คุณธนพัฒน์สุขสุโชคก้องจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถามหน่อยเธอทำไมจึงชื่อสามแก้ว Craft Beer จ๋า
เอ่อสามแก้วนะครับ เป็นสถิติของคนที่ดื่ม Craft Beer ครั้งแรกนะครับ จะดื่มได้สามแก้วครับ ร้านสามแก้ว Craft Beer นะครับ เป็นร้าน Craft Beer คุณภาพ มีเมนูอาหารหลากหลาย ทั้งไทยและตะวันตกมากกว่า เจ็ดสิบ เมนูนะครับ ถ้าตอนหัวค่ำสามารถเป็นครอบครัวเข้ามานั่งทานข้าวได้นะครับ
ไปอาหารกันเลยดีกว่า
วันนี้ขอนำเสนอเป็น Australian ribeye steak นะครับ เนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียปรุงด้วยเกลือพริกไทยเพื่อคงรสชาติของเนื้อ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถเลือกระดับความสุกได้นะครับ วันนี้เราเสิร์ฟเป็น
ค่ะ
medium rare นะครับ เสิร์ฟคู่กับน้ำเกรวี่ซอสเข้มข้น
ค่ะ
แล้วมีเครื่องเคียงเป็นมันบดและสลัดครับ
ไม่ต้องซอสอะไรมากมายเลยเป็น brown sauce ของเขาเลย ไปเมนูที่สองจ้ะ
โคจิบูตะซี่โครงบาร์บีคิวนะครับ
ค่ะ
ซี่โครงกระดูกอ่อนหมูสายพันธุ์จากญี่ปุ่น รสชาติหวานธรรมชาติเลี้ยงด้วยข้าวโคจินะครับ
ค่ะ
หมูตัวนี้จะไม่มีความเหม็นสาบ
อืม
มีไขมันดี
ค่ะ
เราเอามาอบกับซอสจนเปื่อยนุ่ม และเคี่ยวกับซอสอีกครั้งจนซอสเข้าเนื้อ รสชาติเข้มข้นมากครับ
นี่แหละอยากให้มาลองชิมเพราะคนส่วนใหญ่ก็จะนึกว่า โอ้ยโครุบุตะนี่มันเลิศแล้ว มาลองโคจิบุตะสเต็กของเราบ้าง อร่อยได้คุณภาพ แล้วคนรักเส้นล่ะ
ครับ ต่อมาเป็นพาสต้าผัดพริกแห้งปูนิ่มนะครับ พาสต้าเป็นเส้นสปาเกตตี้ผัดแห้งแบบสไตล์ไทย หอมพริกกระเทียม
ค่ะ
สูตรเข้มข้นจากทางร้านนะครับ ปูนิ่มไซส์ใหญ่ทอดกรอบนอกนุ่มใน top ด้านบนครับ
แล้วใส่ปูนิ่มให้ทั้งตัว ตัวใหญ่มากเลยนะคะ
อันนี้นะครับเป็นข้าวกะเพราหมูสับสามแก้วนะครับ อาหารจานด่วนที่ได้รับความนิยมใช้หมูส่วนสะโพกบด
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ผัดด้วยพริกสามชนิดนะครับ มีพริกจินดาสด
อืม
พริกแห้ง พริกขี้หนูสวน ผัดแบบคั่วแห้ง
อืมแห้งจริงแห้งจริง
top ด้วยใบกะเพรากรอบนะครับ นอกจากนี้ยังมีกะเพราเนื้อและกะเพราทะเลให้เลือกด้วยครับ
ระดับความเผ็ดก็บอกได้เช่นกัน ไปต่อต้มแซ่บเลิศยังไงจ๊ะ
ครับ เมนูนี้นะครับเป็นต้มแซ่บซี่โครงหม้อไฟครับ
ค่ะ
น้ำซุปจัดจ้านสูตรเฉพาะทานแล้วสดชื่นนะครับ
ค่ะ
เราใช้พริกจินดาพริกขี้หนูสดและมะนาวแท้ในการปรุงนะครับ
ค่ะ อืม
เคี่ยวซี่โครงหมูโคจิบูตะจนเปื่อย แล้วก็เสิร์ฟแบบหม้อไฟครับ
ค่ะ ขอบอกอันนี้แซ่บของจริงสมกับสามแก้วของเขา ลูกค้ามาต้องสั่ง เปิดกี่โมงจ๊ะอ่ะ
เปิดบริการทุกวันนะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็ขอเพิ่มเติมวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีดนตรีสดด้วยครับ
ทั้ง indoor และ outdoor ได้บรรยากาศทั้งสองบรรยากาศเลยหรีดแนะนำจริงๆอยากชวนมานะคะ นั่งดื่มชิลๆและไปกับอาหารแซ่บๆแบบนี้ต้องที่สามแก้ว Craft Beer หรีดการันตีให้เป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านสามแก้ว Craft Beer ตั้งอยู่ที่ถนนกัลปพฤกษ์ร้านอยู่ภายในศูนย์การค้าเมโทรทาวน์ชั้นหนึ่ง และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านสามแก้ว Craft Beer คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีที่ย่าผิงฉังต้องกินค่ะอยากชวนติดตามข้อมูลดีๆโปรโมชั่นเลิศเลิศทั้งนั้นเลยค่ะผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้นี้นะคะลาไปก่อนนะคะอร่อยเลิศคุณหรีดสวัสดีค่ะ